กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับไอ้เหี้ยกระดกลิ้นไม่ขึ้น <laughs> เล่นไปหลายวันลิ้นแข็งว่ะ ก็วันนี้คุณอยู่กับลัคกี้ รีเทิร์นอีกแล้วนะครับเรามาต่อที่มาจองเวย์ทุกคนภาคสองไอ้ภาคแรก แต่ว่าจะเป็น episode การปั้นแสนทุกคนเพราะว่าอยู่ดีอ่ะเราขึ้นหมื่นโดยที่ งงๆอะทุกคนขึ้นหมื่นแบบงงๆไอ้เหี้ยขึ้นได้ไงก็ไม่รู้ครับ ก็คลิปแรกเรา เอาเข้ามา 1,000 บาทแล้วบวกมา 6,000 นะ คลิปที่สองนะทุกคน เอาเข้ามา 7,000 บวกมา 13,000ทุกคนไอ้เชี่ยโคตรโหดไปดูได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นการปั้นหมื่นไอ้ปั้นแสนทุกคนแต่ว่า step แรกเราจะไปให้ถึง 50,000 ก่อนนะครับทุกคน ก็ทุน 20,000 เนี่ยเราจะ bet เท่าไหร่ดีอะ โหเฮียไป150ไม่มีหรอวะเพื่อน โอเค bet 100ก็ได้ครับ 50 หมุนนะครับ สวยเพื่อน ก็ทุนต่อคลิปที่แล้วเลยนะครับ 20,300โอเคตอนนี้บวกมา 3,600ครับ สวยเพื่อน ของจงไอ้ไม่หายปังหายปัง ช่วงนี้แตกหน้าโหดนะทุกคน ฟรีเกมมันจ่ายไม่เท่าแตกนอกเลยทุกคนไอ้ใช่ไม่รู้ข้างนอกแม่งเป็นไร แจกกันหน่ำ summer sale เลยทุกคน ก็ช่วงนี้ผมมาเล่นตอนคืนนะโอเคโอเคเข้าไปเกม ก็ช่วงนี้ผมเล่นกลางคืนนะครับทุกคน ผมยังบอกเสมอครับยังย้ำเสมอครับว่า กลางคืนนี่คือเวลาของเรานะทุกคนอัศวินรัตติกาลนี่คือลัคกี้เองนะครับ <laughs> ไอ้เชี่ยแต่งในเฉยแต่มึงจ่ายมาก่อนได้ไหม สองหมุนจ่ายกูมา10 บาทนะเพื่อน โอเคได้เพิ่มมา12 หมุนครับแต่ว่าจ่ายด้วยนะ ไอ้เชี่ยดูดิ What the fuck What the fuck อะไรกันครับเนี่ย จะ10 หมุนแล้วเพื่อนไม่จ่ายเลย <laughs> เฮ้ยมึงทำได้ไง โอ้โหไอ้เหี้ย กว่าจะมีเสียงคนจีนสักคนหนึ่ง <laughs> ผ่านไป10 กว่าหมุนไอ้เหี้ยเพิ่งได้ยินเสียงคนพูด โอ้โห เหลือแต่เชื่อครับทุกคน หงจุ้งหน่อย ไข่ปังเขาแรกก็ได้โอ้โห แม่งหมุนได้สิ้นเปลืองมากเลยทุกคน ตอนนี้ 2,080 บาทครับ โอเคโอเควายเต็มเลยวายเต็มเลยวายเต็มเลย 12,000วายเต็มเลยไอ้เหี้ยโคตรสวย ไอ้เหี้ย combo ไหลใส่แต่ทุกคน โอเค 4,000อีก 3,000โอเคครับเปิดนี้ไหลนี้ไหลเอาเรื่องอยู่ครับ22200นะครับทุกคน 22,000ครับ ไอ้เชี่ย ว่าไป10 กว่าหมุนนะกว่าจะมาทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมให้อภัยครับ โอ้โหของจุ้งแถวสองทุกคน โอเควายอย่างเงี้ยสวยเพื่อนหงจุ้งหน่อย โอ้โหหงจุ้งไม่มาเศร้า อีก1,500ครับทุกคน สามหมุนทำได้ไหม โอ้โห ไม่ใช่ว่ากันหนำว่ากระจายกระจุย โอ้โหว้าวครับ สวยเพื่อนของจง680 บาท สวยสวย สวยเพื่อน3,000สวยสวยสวย ไอเชี่ย โอเคครับทุกคน คือเกมนี้30,000ครับไอเชี่ย หมุนสุดท้ายครับ หมุนตรง100ครับ <coughs> ดอกนี้จ่ายอยู่ครับไม้ไผ่800โอเคของจุงมาอีกทีนึง610ไม้ไผ่มาอีกแล้วไอ้เชี่ยวนกันอยู่แค่2ตัวเหรอวะ <laughs> What the fuck โอเคครับ1,900ทุกคนคอมโบขำๆพอนะครับ32,200ทุกคนไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้ปัง400หงจุงโอ้โห เฮ้ยหงจุง เครื่อง ตอนนี้เราบวกมาเท่าไหร่วะเนี่ย 22,000 30,000กว่าทุกคน33,000 32,000 33,000ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเบ็ดทั้ง5,000ไปกันเอากำไรมาเล่นนะครับ โอเค ไหลหน่อยไหลเพื่อนสวยไหลอีก โอเคไม่แล้วครับ เบ็ด500ผมก็จะลุ้นๆหน่อยนะเพราะว่า หนึ่งหมุนเท่ากับ500ทุกคน <laughs> เฮ้ยเข้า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 ไอ้เหี้ยเข้า 500ด้วยกูนั่งหลังตรงเลย กูนั่งหลังตรงเลยครับน้องๆ ไอ้เชี่ยฟรีเกม500 บาทครับทุกคน อย่าทำให้พ่อผิดหวัง โอเคจ่ายไปก่อนเลย2,000สิบหมุนเพื่อน โอ้โห โอ้ยไอ้เชี่ยอย่าว่าวดิเพื่อน โอ้ย สวยเพื่อนสวยเพื่อน4,800สวย จ่ายอีกจ่ายอีกโอเค3,300ครับ ดังนี้โอเคหงจงแปลงร่าง หงจงแปลงร่างเป็นวาย ไหลไปเลยไหลไปเลย12,000เฮ้ยไหล เฮ้ย50,000ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไฮปังมาไฮปัง โอ้โหทุกคน ไอ้เชี่ย95,000 what the fuck ทุกคนไอ้เหี้ย ฮ่า นี่แหละครับทุกคนอานุภาพของฟรีเกม500นะครับ มันก็จะจ่ายแพงๆหน่อยอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ29,000ไอ้ที่ได้เลิกครับทุกคนได้เลิก บอกมา 180K ทุกคนไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิ 160K ครับ ไอ้เชี่ยปลายเดือนทุกคน PG ทุกคน PG แจกปลายเดือน what the fuck เมื่อวานบวกโคตรเยอะวันนี้ก็บวกอีก100 กว่า K ทุกคน what the fuck โอ้โหเปิดเลยครับ โอ้โห เกมแม่งยังโหดเลยทุกคน โอเควันนี้ผมพอเลยก่อนนะครับทุนเอามา22,000บวกมา160,000 160,000อะทุกคนไอเชี่ยโคตรโหด ก็วันนี้ประมาณนี้ครับเจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับถ้าอยากเล่นก็ อยากเล่นตามก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนไอเชี่ยสิ้นเดือน PG แม่งกากจริงทุกคนไปลองเล่นได้นะทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ